สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนครั้งที่สามนะครับผม ทักษะการขว้างบอลนะครับผม ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอ และปฏิบัติตามท่าทางนะครับ แล้วครูจะมีแบบฝึกหัด ให้นักเรียนปฏิบัติท้ายคลิปวิดีโอนะครับผม ครับ ไปรับชมคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้งเพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับผมเราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่งยืดแขนนะครับ ต่อไปเป็นแขนหมุนไหล่สักหน่อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะ
การเคลื่อนไหวร่วมกับอุปกรณ์ การขว้าง การขว้างคือการปล่อยวัตถุออกจากมือโดยการบังคับด้วยมือ การขว้างเป็นทักษะที่ปฏิบัติควบคู่กับการรับครับ การขว้างแบ่งออกเป็น การขว้างเหนือศีรษะ และการขว้างมือล่าง การขว้างเหนือศีรษะมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ยืนหันข้างไปยังทิศที่จะขว้าง แขนที่จับวัตถุอยู่หลังลำตัว ก้าวขาตรงข้ามกับแขนที่จับวัตถุไปข้างหน้า หมุนสะโพกและก็ไหล่ไปข้างหน้า ถ่ายโยงน้ำหนักไปที่เท้าหน้า งอศอกแขนที่ใช้จับวัตถุและยกขึ้นเหนือหลังศีรษะ ปลายแขนและมือเคลื่อนไหวตามแขนที่ยกขึ้น แขนข้างที่ขว้างเคลื่อนไหวตามแรงผ่านร่างกายในแนวเฉียง การขว้างมือล่างมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ยืนหันหน้าไปยังทิศที่จะขว้าง ศีรษะและลำตัวนิ่ง สายตามองตรงที่เป้าหมาย มือถือวัตถุไว้ด้านหน้าลำตัว ก้าวเท้าฝั่งตรงข้ามกับมือที่ถือวัตถุไปข้างหน้า เหวี่ยงแขนที่ถือวัตถุผ่านแนวสะโพก โดยให้มือที่ถือวัตถุอยู่ด้านล่าง แขนข้างที่ขว้างเคลื่อนไหวตามแรงเหยียดตรง
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติ และให้นักเรียนส่งครูนะครับ ผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ